สวัสดีครับ ผมดิว ผมเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ผมเป็นคนต่างจังหวัดที่ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในตัวเมือง เพื่อหาเงินไปเลี้ยงชีพ จนกระทั่งได้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง เป็นคืนที่ลูกค้าน้อยมาก น้อยซะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีคนเลย ซึ่งมันผิดปกติเป็นอย่างมาก ทุกอย่างรอบตัวของผมมันดูเงียบไปหมด ปกติแล้วผมจะมีรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อเจ้าตอส แต่ก็แปลก ที่เจ้าตอสของผมนั้นยังไม่มาสักทีแต่ทั้งที่เจ้าตอสเป็นคนตรงต่อเวลา จนกระทั่งได้มีลูกค้าคนหนึ่งได้เข้ามาในร้านสะดวกซื้อ ผม จึงได้ทักทายตามภาษาของพนักงาน ผม และคุณลุงก็คุยกันอย่างถูกคอ คุณลุงคนนั้นจึงได้พูดขึ้นมาว่า นี่ไอ้หนุ่ม เราอะคุยสนุกดีนะ เอ็งชื่ออะไร ผมชื่อดิวครับคุณลุง แล้วเอ็งกลัวเรื่องผีไหม ต้องบอกไว้ตอนนี้เลยว่า ตัวผมนั้นเป็นวัยรุ่นที่เข้ามาจากต่างจังหวัด เรื่องผีสางนั้นผมได้ยินมามากมาย ตั้งแต่อยู่ที่บ้านเกิดของผมแล้ว แต่ด้วยความด้วยตอนนั้น เราเป็นวัยรุ่น ผมไม่กลัวหรอกครับลุง ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากมองเห็นผีด้วยซ้ำ ลุงคนนั้นก็ยิ้ม แล้วก็พูดก็ขึ้นมาว่า ก่อนไปลุงมีของขวัญจะให้ เราจะเอาไหม ไม่เป็นไรครับคุณลุง ผมไม่กล้ารับหรอกครับ แค่ลุงคุยกับผม ผมก็ดีใจมากแล้ว หลังจากนั้นคุณลุง ก็ได้ยื่นมือเข้าไปในกระเป๋าสัมภาระของเขา แล้วบอกให้ผมนั้นหลับตาลง ผมนั้นก็ได้หลับตาลงตามคำพูดของคุณลุง หลังจากนั้น ผมก็ได้ยินเสียงคุณลุงกำลังทำปากขมุบขมิบ เหมือนกำลังพูดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง ทันใดนั้น เสียงก็เงียบไป และคุณลุงก็ได้เป่าเข้ามาที่หน้าของผม คุณลุงได้หยิบสิ่งสิ่งหนึ่งและจับมันมาใส่มือของผม โดยที่ผมนั้นยังไม่ทันได้มองเลยว่ามันคืออะไร หลังจากนั้นคุณลุงก็ได้หันหลังกลับ ผมจึงได้หยิบน้ำแดง1ขวด พร้อมกับน้ำเปล่า1ขวด และหลอดอีก2อัน คุณลุงคนนั้นเขาก็ยิ้ม แต่พอคุณลุงได้เดินออกไปถึงทางหน้าร้าน เขาได้เปิดน้ำทั้ง2ขวด แล้ววางเอาไว้พร้อมกับยกมือไหว้ และหันมาหาผม และยิ้มด้วยความเอ็นดู หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น ทันใดนั้นเจ้าตอสก็บึ่งเข้ามาในร้านด้วยความร้อนรน ผมขอโทษพี่ ผมมาช้าพอดีรถผมเสีย อ้าว แล้วทำไมเอ็งถึงไม่โทรมาหาพี่ พี่ก็รอเอ็งอยู่ตั้งนาน โห โทรได้ไงพี่ ผมแม่ง แบตก็หมด หิวน้ำก็หิว ถ้าผมไม่ได้น้ำแดงกับน้ำเปล่าลุงก็นะ ป่านนี้ผมเหนื่อยตายกลางทางแล้ว แต่ก่อนมันจะพูดจบ ผมนั้นก็ได้บอกให้มันได้รีบมาช่วยงานผมสักที เวลาก็ได้ผ่านไปล่วงเลยไป จนกระทั่งได้มีลูกค้าคนที่สอง ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวย ผู้หญิงอะไรสวยได้ขนาดนี้ ไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนสวยขนาดนี้มาก่อน ระหว่างที่ลูกค้ากำลังเลือกของอยู่นั้น ผมก็จึงได้ทำงานของผมไป แล้วจู่ๆ ก็ได้มีกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่เป็นกลิ่นที่คาว ผมนั้นก็ได้เงยหน้าขึ้นมากลับเป็นผู้หญิงคนนั้นที่มายืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ของที่ลูกค้าคนนี้หยิบไปนั่นก็คือเป็นมีดยาวใหญ่ เป็นมีดขนาดใหญ่หนึ่งเล่ม พร้อมกับถุงดำสองถุงขนาดใหญ่ สเปรย์ดับกลิ่น สเปรย์ดับกลิ่นแบบพิเศษ ผู้หญิงคนนั้นก็ได้มองมาที่หน้าของผม และยิ้มออกมาอ่อนๆ แล้วพูดขึ้นมาว่า ค่ะ พอดีจะเอาไปทำความสะอาดนิดหน่อยค่ะ ราวกับว่าคำที่เธอพูดออกมานั้น อะไรที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้น หลังจากที่ลูกค้านั้นได้ออกไป จู่ๆผมก็สังเกตรอบร้าน ว่าเจ้าตอนนั้นได้หายตัวไปแล้ว ผมก็คิดว่ามันนั้นไปทำงานอยู่ด้านหลัง ผมจึงไม่ได้สนใจอะไร จนกระทั่งรุ่งเช้า ผมที่ตามหาตัวเจ้าตอส เจ้าตอสก็หายไปโดยที่ไม่รู้สาเหตุอะไรเลย และรถของเจ้าตอสก็ได้หายตัวไปด้วย จนกระทั่งถึงเวลาเลิกงานผมก็ขับรถกลับบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อย และได้เปิดโทรทัศน์ขึ้นมา พบกับคดีฆาตกรรมอำพรางศพที่หั่นศพไว้เป็นชิ้นๆและเก็บไว้ในถุงดำ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเมื่อคืนนี้ ทางตำรวจได้บอกรูปร่างและลักษณะของผู้เสียชีวิตออกมา ระหว่างที่การบรรยายนั้น ผมที่ฟังอยู่ก็ได้รู้สึกคุ้นกับลักษณะ จึงได้รีบกลับมามองว่าผู้เสียชีวิตนั้นคือใคร เพราะลักษณะที่ผมได้ยินนั้นเป็นลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกับเจ้าตอสมากๆ ผมตกใจมาก เมื่อศพที่อยู่ในถุงนั้น คือศพของเจ้าตอส และที่ผมตกใจมากไปกว่านั้นก็คือ เมื่อคืนนี้เจ้าตอสยังได้มาหาผมที่ทำงานพร้อมกับทำงานกับผมอยู่เลย